ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์เบียร์ครับ อารมณ์เหมือนกับ
อันนี้คือเอาเลยเลยยังไงนะ
สักครู่อาจารย์คุณพี่น้องจะกล่าวอะไรหรือว่า
ค่ะเดี๋ยวระหว่าง เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะคะก็คือเดี๋ยวจะมีทางทีมงานอาจารย์เบียร์นะคะมีการไลฟ์สดผ่านเพจด้วยนะคะเราไลฟ์แล้วก็แชร์ ไลฟ์ของอาจารย์ได้นะคะ
ทุกคนตั้งใจมาก เตรียมคำถามไว้ครับ
เตรียมคำถามกันไว้ได้นะคะ มีใครอยากเปลี่ยนใจมานั่งด้านหน้าเพิ่มได้นะคะระหว่างนี้
ถ้าท่านอาจารย์จะอะไรก็บอกได้เลยนะครับ
ได้
ขอคร่าวๆแบบของบริษัทนิดนึงครับก็คือบริษัท
มีมาด้านหลัง
เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ครับอาจารย์มีบริษัทแม่อยู่ที่ญี่ปุ่นครับที่นี่ก็จะมีทั้งคนไทยแล้วก็คนญี่ปุ่นครับ แล้วก็พนักงานส่วนใหญ่ก็คือพนักงานฝ่ายผลิตเรามีกันอยู่ประมาณแปดร้อยคนครับ แล้วก็ตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ โดนรถ อี วี เข้ามา disrupt นะครับมันก็ทำให้ รายได้พนักงานลดลงแล้วก็เรื่องของผลประกอบการต่างๆที่ไม่ดีอะไรประมาณนี้ก็อยากจะเป็นในการ ให้กำลังใจให้แง่คิดในการดูแลตัวเองดูแลครอบครัวบริหารจัดการตัวเองประมาณนี้ครับ
อืม ได้ เออ
ผู้บริหารของ
อ๋อสาธุ
ค่ะที่นี่ก็จะมีพนักงานประมาณแปดร้อยคนค่ะก็จะเป็นพนักงานประจำประมาณห้าร้อยแล้วนอกนั้นก็จะเป็น พนักงานรับเหมาค่ะ
อืม
ซึ่งวันนี้ก็จะมีพนักงานรับเหมากับพนักงานประจำแต่นักศึกษาฝึกงานโดยปกติเรามีอยู่ปีร้อยกว่าคนพรุ่งนี้จะฝึกงานหนึ่งคน
อืม อืม
แต่วันนี้ไม่ได้ให้เขามาค่ะเพราะบางทีจะ confirm ปากเพราะว่าด้วยความเป็นเด็กเขาปวสเองสิ
อืมอืม อืมอืมได้
ค่ะ แล้วก็ที่นี่ก็จะผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ ก็เมื่อก่อนดาวรุ่งนะคะอาจารย์ตอนนี้ก็เริ่มจะแบบ โดนทดแทนนั้นก็เด็กๆก็จะมีช่วงที่ผ่านมาก็จะโดนกระทบเรื่องของการที่วันทำงานมันลงอะไรต่างๆเพราะยอดขายมันลงสามสิบสี่สิบ
โอ้โห
ค่ะ เนี่ยอย่างมกราคมกุมภามีนานี่ก็ลง
อืมแล้วมันก็จะลงไปอีกนี่เหรอ
ก็จะต้อง ตอนนี้ก็พยายามที่จะหาลูกค้าเจ้าใหม่ที่เป็นฝั่งจีนบ้างอะไรบ้างเข้ามาทดืแทนแล้วเราก็เพิ่มขบวนการใหม่ๆเพื่อที่เราจะได้ทำได้มากขึ้น
อืม อ ม
ค่ะส่วนอันเดิมก็ก็ยังพยายามที่จะไอ้นี่รักษาไว้
อืม
เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะกระทบเรื่องการจัดการการเงินปัญหาอะไรที่มันค่อนข้างเยอะเราก็พยายามที่จะดูแลค่ะเพราะในช่วงที่หนักๆสุดเนี่ยทำสี่วันหยุดสามวัน
อืม
เงินเขาก็จะได้น้อยลงทำ
อืมอืม
เราก็จะไปแบบเหมือนกับไปคนที่ตึงให้ไปกู้หนี้ยืมสินไปอะไรต่างๆแต่ไม่ได้ก็วันนี้ก็เลยจะมีทั้งธนาคารทั้งอะไรต่างๆมาช่วยสอนเราพยายามจะช่วย
โอ้ ยากเหมือนกันเนาะ
วันนี้ยานยนต์นะ
อืม หนักหนัก
ใช้เวลาเดินทางนานไหมคะ
นานอยู่นะประมาณชั่วโมงครึ่ง
เออชั่วโมง
เกือบสองชั่วโมงได้
ญี่ปุ่นที่นี่ไปกลับอย่างเงี้ยค่ะทุกวัน
โอ้โห
เขาอยู่กรุงเทพ
ในกรุงเทพอะนะ
ใช่ค่ะใช่
แต่รถไม่ติด รถไม่ติดแต่มันไกล
ใช่ค่ะถ้ารถไม่ติด แต่แต่ว่าโดยปกติวันศุกร์นี้ติดประจบปกติ
อืม ได้ได้
มานั่งหน้านี้พร้อมกระโถนใช่ไหม นี่ยอม ยอม ให้ความสนใจกันมากปกติก็จะทุกปีก็ตอนวันวันวันอย่างเงี้ยค่ะเราก็กลางวันก็จะนิมนต์พระมาเทศสอนท่านพระอาจารย์พยอมหรืออะไรต่างๆเราก็จะนิมนต์เรา
โอ้ดีจัง
ค่ะ แต่ปีนี้ท่านพระอาจารย์ไม่ไหวแล้ว
ใช่ท่านไม่ค่อยออกนิมนต์แล้วใช่
ใช่
อาจารย์คุยกับท่านอยู่ว่าท่านแบบว่าไม่ไหวแล้วเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้อยู่วัดอย่างเดียวแล้วก็เอาเฉพาะแค่เวลามีคนโฟนอินเข้ามาแต่ถ้าออกไปข้างนอกไม่ไหวแล้วท่านบอกแก่มากแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ ไม่ไหว ค่ะแล้วก็มีพระอาจารย์อารมณ์ก็เคยนิมนต์มาแต่ตอนนี้ไม่ได้มีก็จะมีพระอาจารย์จากวัดพระวัด อยู่ที่กาญจนบุรีวัดพุน้ำร้อน
อืม
พระอาจารย์ท่านก็มาให้
อืม
ก็วัน ปีหนึ่งสักครั้งหนึ่งให้เขาได้ฟังคำสอนจริงจัง
ดีดีอนุโมทนา
ดีโอกาสดีได้ปีนี้ได้อาจารย์แย่
อืมดีดี
ค่ะต้องขอบคุณมากนะคะ
สาธุอนุโมทนาอนุโมทนาสาธุ
บรรยายจบสิบโมง ถามตอบสิบโมงครึ่งครับอาจารย์ จะให้เกริ่นให้นิดนึงนะครับหรือว่าอาจารย์จะขึ้นได้เลย
ได้เลยแล้วแต่
ครับก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับก็วันนี้นะครับก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่อาจารย์เบียร์นะครับหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของเพจคนตื่นธรรมนะครับได้ให้เกียรติมา พูดคุยนะครับแล้วก็ให้ข้อคิดดีๆนะครับเกี่ยวกับธรรมะนะครับให้กับพวกเราชาว ที ที เอฟ เค นะครับก็เดี๋ยว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวก็จะเรียนเชิญนะครับอาจารย์เบียร์นะครับให้ ให้ข้อคิดแล้วก็บรรยายธรรมให้กับทุกคนณเวลานี้นะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ก็สวัสดีทุกคนเนาะขออนุโมทนาทุกท่านทุกคนด้วย ข้างหน้ามึงมานั่งทำอะไรกันเนี่ย อันนี้พวกนี้คือลูกเมียน้อยหรือยังไงไม่มีเก้าอี้นั่งเป็นของตัวเองไม่เมื่อยเหรอ ชินใช่ไหม ชินชินแล้วเนาะชินในความลำบากอะเนาะ โอ้โห ก็ยังลำบากอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมอ๋อสมน้ำหน้ามึงอะนะ ก็ดีใจที่มาในวันนี้เดี๋ยวจะไปต่อไปต่อมีงานต่อก็อาจจะแบบปุ๊บปั๊บรวดเร็วหน่อยแต่พยายามจะเผื่อเวลาไว้ให้แล้วก็จะพยายาม มีเวลาในการถ่ายรูปตอนท้ายไว้ให้หน่อยนึง เพื่อที่จะ ให้พวกเรามีโอกาสในการได้พูดได้คุยกันก็เดี๋ยวจะจะบรรยายไปสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวจะช่วงท้ายก็จะให้ตั้งคำถามให้สามารถถามตอบได้ทีนี้จะถามตอบโดยใช้เป็นไมค์ถามตอบก็ได้หรือจะใช้วิธีการจดใส่กระดาษแล้วให้อาจารย์อ่านก็ได้แล้วแต่ถ้าใครมีกระดาษก็จดใส่กระดาษมาถ้าใครกล้าหาญชาญชัยก็ใช้ไมค์ในการถาม ได้เลยนะ กระแทกกันต่อหน้าต่อตานี่แหละ จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างอะนะ ก็ <coughs> ที่นี่ก็พนักงานเยอะดีนะในการทำกิจทำการทำงานอาจารย์ก็ได้รับฟังปัญหามาคร่าวๆคืออาจารย์ก็คงไม่ได้ให้กำลังใจอะไร เต็มที่ก็ให้ได้แค่หลักสัจจะความจริงพอให้กำลังใจพวกเราไปเดี๋ยวพอเวลาพูดวันนี้เสร็จปุ๊บมีกำลังใจขึ้นมาอีกสองสามวันก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมเพราะเราอยู่กับปัญหา กำลังใจไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดแต่สิ่งสำคัญที่มันอยู่กับเราไปตลอดคือความจริงตรงหน้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์จะให้ได้คือความจริงและสอนให้พวกเรายอมรับตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ ในเมื่อมันเป็นของมันเช่นนั้นเองเราก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่ามันเป็นเช่นนั้น ถ้าเรารับสภาพของความเป็นเช่นนั้นไม่ได้เราก็ต้องเดินออก แต่ถ้าเรายอมรับสภาพตามความเป็นจริงได้เราจะมีความสุขในปัจจุบันได้ แต่ความสุขในปัจจุบันในเมื่อสภาวะหรือสภาพมันเป็นเช่นนั้นเราก็ต้องใช้ชีวิตโดยสภาพหรือสภาวะที่มันเป็นเช่นนั้นคือยอมจำนนต่อมันขวนขวายในการทำตามเหตุตามปัจจัยที่มันพอจะทำได้ ถ้ามันไม่ได้มากไปกว่านี้หน้าที่เราคือเราก็ต้องขยับขยายเพิ่มเติมกว่าเดิมด้วยการหารายได้จากด้านอื่นปัจจุบันการขายออนไลน์มันก็ค่อนข้างจะเป็นที่บูมในสังคมใช่ไหมถ้าใครมีความสามารถในการทำได้ ถ้าใครทำไม่ได้ก็ต้องยอมรับสภาพว่ามันเป็นของมันเช่นนั้นอาจจะได้เข้าใจในบริบทปัญหาที่มันเกิดขึ้นแต่สุดท้ายแล้วเราไม่สามารถหนีปัญหาที่มันเกิดขึ้นตรงหน้าได้ได้แต่ยอมรับตามความเป็นจริง แต่ปัญหาพวกเราอ่ะมันติดปัญหาตรงที่ไม่ยอมรับความจริง พอเวลาไม่ยอมรับความเป็นจริงแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นซ้ำเติมตัวเองด้วยการไปกู้หนี้ยืมสินให้เกิดความลำบากลำบนในการใช้ชีวิตของตัวเองเข้าใจว่ามันไม่พอนะ แต่มันจะกลายเป็นสร้างปัญหาให้กับตัวเองมากขึ้นการใช้ไม่พอ มันดีกว่าใช้เกินกว่าที่จำเป็น ไม่พอมันไม่เป็นหนี้แต่ไม่พอแล้วไปขวนขวายให้มันพออันนี้มันจะเริ่มเป็นหนี้แล้ว ทีนี้ไอ้ไม่มีเนี่ยแต่ไม่เป็นหนี้มันจะไม่ทุกข์มากเท่ากับ พอใช้แต่ดันเป็นหนี้แล้วเขาต้องมาขวนขวายในการทวงหนี้ทวงสินเราแล้วเราก็ต้องกังวากังวลว่าจะเอาเงินที่ไหนใช้เขาอันนี้มันลำบากมากกว่าเดิมนะอันนี้เรียกว่าลักษณะของการซ้ำเติมตัวเองในการใช้ชีวิตการเป็นหนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นทุกข์อย่างยิ่งในโลกถ้าเราไปขวนขวายเอาสิ่งใดมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเกิดความสุขในการใช้ชีวิตหรือตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองมากจนเกิดความเกินกว่าที่เราหาได้การเป็นหนี้นั้นอาจจะเป็นทุกข์อย่างยิ่งต่อการใช้ชีวิตของเราสุดท้ายมันจะนำมาซึ่งความทุกข์ในชีวิตมันจะนำมาซึ่งความเสื่อมในการใช้ชีวิตของเรา ถ้าเราสร้างเหตุปัจจัยของความพอดีไม่ได้ ความกังวากังวลจะเกิดขึ้นนอนก็จะหลับยากเพราะเวลานอนก็จะคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะทำยังไงดีจะหาอะไรมาทำอะไรดีจะเอาเงินจากไหนมาใช้จ่ายดีจะเอาเงินจากไหนไปใช้หนี้ใช้สินดีคือเราจะกังวลกับเรื่องพวกนี้ตลอดเวลา โดยสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันอาจารย์เคยเป็นหนี้ แล้วการเป็นหนี้ของอาจารย์เป็นทุกข์อย่างยิ่งต่อการใช้ชีวิตบนโลกนี้ พวกเราน่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าอาจารย์เคยล้มละลายมาก่อน แล้ว การที่มันเป็นหนี้เนี่ยจากการที่เราใช้เกินกว่าพอดีที่เราหามาได้มีหมายศาลมาแขวนหน้าประตูอาจจะว่าจะจะหนักพวกเราหนักกว่าพวกเราเยอะรายได้ที่มันเคยได้เยอะวันหนึ่งมันลดลงเหลือนิดเดียวอาจจะเคยเป็นแบบพวกนี้มาก่อนอาจจะเคยได้เป็นแสนแล้วมันตกกลับมาอยู่แค่หลักหมื่นแล้วค่าใช้จ่ายเรามันเป็นหลักแสนไปแล้วเพราะเราเคยมีเงินมากวันหนึ่งมันตกลงมาเราก็เลยขวนขวายในการหยิบยืมเพื่อให้มัน cover กับค่าใช้จ่ายที่เราเป็น จนวันหนึ่งมันพะรุงพะรังไปหมดมันก็ติดขัดปัญหาสุดท้ายนำไปสู่การเป็นหนี้สุดท้ายนำไปสู่การฟ้องล้มละลายเพราะเราไม่สามารถหาขวนขวายในการหาเงินหาทองมาตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองที่ตัวเองเป็นอยู่ได้สุดท้ายก็เกิดปัญหาในการใช้ชีวิตจนนำมาซึ่งการฟ้องร้องนำมาซึ่งการอับอายขายขี้หน้ามากมายมหาศาลแต่จะก็สู้เรื่องพวกนี้มาตลอดไม่ได้ท้อถอย สู้มาตลอดจนวันหนึ่งเรามาเจอหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเราก็ปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมตั้งเจตนาไว้ว่าวันหนึ่งเราจะต้องใช้หนี้สินเหล่านี้ให้หมดให้จบสิ้นให้ได้จนวันหนึ่งเราก็ตั้งเจตจำนงแบบนี้มาตลอดก็ขวนขวายในการทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ทำตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไปรู้จักพอประมาณและไม่ก่อร่างสร้างหนี้เพิ่มอะไรไม่มีไม่เอาอยากได้ถ้าไม่มีตังค์ไม่ซื้อไม่ยอมเป็นหนี้บัตรเครดิตไม่ยอมเป็นหนี้เงินกู้ไม่ยอมเป็นอีกแล้วมีแค่ไหนใช้แค่นั้นไม่มีก็ไม่ต้องกินไม่มีก็ไม่ต้องใช้ ลองดูว่ามันจะตายเพราะไม่มีเงินก็ให้มันรู้ไปเรารอดมาถึงทุกวันนี้ได้ก็ไม่ได้อดตายแต่เราขอหยิบยืมเงินเพราะเราอยากได้อยากมีและอยากเป็นหลายอย่างที่ไม่ได้เกี่ยวกับอาหารการกินอยากได้เสื้อผ้าอยากได้การแต่งตัวที่ดีอยากได้รถอยากได้บ้านอยากได้ชีวิตที่ดีอยากได้การกินการอยู่การหลับการนอนที่ดี อยากได้จากการกินอาหารการสังสรรค์การกินดื่ม ในการที่ไปออกเสียเงินเสียทองมากมายที่ไม่ใช่การกินข้าวเพื่อประทังชีวิตในการใช้ชีวิตของเราไปวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ถ้าอาจารย์ไม่มีอาจารย์ไม่เอา จนวันหนึ่งมันเดินมาสู่ที่อาจารย์ปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าก็ใช้เวลาอยู่หลายปีปฏิบัติไปเรื่อยๆไม่ไม่ไปนั่งขวนขวายว่าจะต้องสำเร็จหรือไม่สำเร็จหน้าที่เราคือทำไปเรื่อยๆสร้างเหตุไปเรื่อยอดทนอดกลั้น ถ้าหลายคนเคยได้ยินอาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยก่อนหน้านี้อาจารย์เคยบอกว่าอาจารย์เคยแก้ไขเรื่องหนี้สินอาจารย์ถึงขั้นกินไข่ต้มตลอดสามเดือนเพื่อที่จะปลดภาระหนี้สินตัวให้เร็วที่สุดตลอดสามเดือนเพื่อเคลียร์หนี้นอกระบบออกให้หมดเพราะก่อนหน้านี้อาจารย์ก็เป็นหนี้นอกระบบและเป็นหนี้ในระบบในระบบมันฟ้องล้มละลายไปแล้วงั้นเอานอกระบบเคลียร์ให้จบเราเคลียร์ให้จบไปทีละอันทีละอันจนนอกระบบเราเคลียร์จนจบจากการกินไข่ต้มสามตลอดสามเดือนแล้วเราเก็บเงินอย่างเดียวไม่ซื้ออะไรไม่เที่ยวไม่กินไม่ดื่มใครชวนไปไหนไม่ไปเราอยู่แต่บ้านเพราะเราต้องการจะหมดหนี้เพราะเราเห็นแล้วว่าไอ้ต้นเหตุของความทุกข์มันคือหนี้สินที่เราเป็นอยู่เราก็รีบขวนขวายในการใช้ จนที่สุดหนี้สินที่อาจารย์เป็นอยู่ทั้งหมด ในช่วงระยะเวลาอันไม่นานเนี้ยเนี่ยที่เราเห็นคดีที่เราคุยกันว่าอาจารย์ล้มละลายเนี่ยอาจารย์ก็ได้ใช้หนี้สินจบไปหมดเรียบร้อยแล้วก็นับเป็นศูนย์บาท ซึ่งไอเหตุปัจจัยตัวเนี้ยเราทำตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามาตลอดเวลาแล้วเราก็พ้นจากพันธนาการจากการเป็นหนี้สิน สิ่งที่อาจารย์พยายามจะบอกสอนคือเราอย่าพยายามไปเป็นหนี้ถ้าเรายังไม่เป็น หรือเราพยายามอย่าเป็นหนี้เพิ่มเติมเป็นแค่ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอย่าไปขวนขวายหาเพิ่มไม่งั้นความทุกข์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเราอย่างหนักหนาสาหัสมาก ความทุกข์เนี่ย มันมันไม่ปราณีต่อใครนะ ความที่ทำให้เราเศร้าหมองในใจความกังวากังวลในชีวิตของเรามันไม่เคยปราณีต่อใครมันพร้อมจะจ้องทำลายทำร้ายเราตลอดเวลา พร้อมจะทำลายชีวิตเราอยู่เสมอ ถ้าเรา ไม่มีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิต ถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะในการจัดการบริหารจัดการระบบการใช้ชีวิตของตัวเอง สุดท้ายแล้วปัญหาทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วสุดท้ายมันจะนำไปสู่ความพลุงพลังแล้วเราจะแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เลยอย่าให้มันพอกพูนสะสมจนนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจค่อยๆเคลียร์ออกไปปัจจุบันใครเป็นหนี้อยู่รีบเคลียร์ซะอย่าสร้างหนี้เพิ่ม ถ้าสร้างหนี้เพิ่มหนี้เดิมจะไม่มีวันหมดแต่ถ้าเรายุติการเป็นหนี้ สร้างหนี้มาแล้วรีบใช้หนี้เก่าให้หมดการเป็นหนี้ใหม่เกิดขึ้นไม่ได้เดี๋ยววันหนึ่งหนี้เก่าจะหมดเองนี่คือลักษณะของการสอนรู้จักพอประมาณในการใช้จ่ายไม่งั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย เราตอบสนองต่อความอยากของตัวเองมากเกินไปจนมองไม่เห็นความเดือดร้อนหรือภัยเวรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตสุดท้ายความเศร้าหมองหรือความทุกข์ที่สุดคนที่รับผลของการกระทำนั้นคือใครอ่ะก็คือตัวเราเองใช่ไหมกรรมมันมีอยู่สามอย่างอ่ะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนี้เรียกว่าการกระทำสามอย่าง ใครกระทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นจะกระทำกรรมดีก็ตามจะกระทำกรรมเลวก็ตามไม่มีใครหนีผลของการกระทำตัวเองได้นะ กายวาจาและใจสุจริตย่อมได้ผลทางสุจริตกายวาจาใจทุจริตย่อมได้รับผลทางทุจริตเราหลีกเลี่ยงเหตุปัจจัยหรือเหตุผลหลักเกณฑ์หลักการเหล่านี้ไม่ได้สุดท้ายมันจะนำไปสู่ความเสื่อมมันจะนำไปสู่ความเจริญตามการกระทำของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อาจารย์อยากฝากไว้ให้กำลังใจไม่ได้ได้แต่ให้หลักสัจจะความจริงนี่คือความจริงตรงหน้าที่ต้องรับสภาพให้ได้ถ้าเรารับไม่ได้เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ไปหาในจุดที่มันจะสามารถทำให้เรามีความสุขได้ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นขอให้เราเข้าใจในบริบทการใช้ชีวิตให้ได้มากที่สุดว่าทุกอย่างมันเดินสู่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดาเสมอทุกอย่างมันเดินสู่ความตั้งอยู่ไม่ได้ทนอยู่ไม่ได้ทั้งสิ้นเราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามความต้องการของตัวเราเองเราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามความพอใจมันไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราไปหมดทุกเรื่องนะ ถ้าเราคิดว่าทุกอย่างจะได้ดั่งใจวันหนึ่งจะเดินสู่ความทุกข์ถ้าเราคิดว่าทุกอย่างมันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดาวันนั้นเราจะมีความสุขเพราะฉะนั้นการกระทำทางกายวาจาและใจของเรามีผลมากที่สุดนะ ไหนใครช่วงนี้ที่มีปัญหาทางการเงินแล้วไปอ้อนวอนขอร้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบ้าง มีไหม ขอดูหน่อยยกมือใครที่เงินไม่พอใช้เลยเป็นหนี้เป็นสินข้าพเจ้าขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ไปได้ด้วยดีโดยเร็ววันยังมี มีอยู่สองสามคนหลอมแหลมหลอมแหลม อีกข้างหน้าไม่มีเลยเหรอ โอ้ยไปตื่นทำหมดแล้ว อ๋อตัวกระโถนอยู่ กลัวโดนเคลี้ยงกับบาลใช่ไหมสารภาพได้ไม่เป็นไรอะนะคนเรามันยังมีความความเห็นผิดความเชื่อผิดอยู่ได้เวลามันหาที่พึ่งพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลามนุษย์